โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ ทุกคนวันนี้ม้าม่วงจะพาเพื่อนมาซ้ำเกมใหม่นะ ทุกคนก็ The Queen Banquet นะ ทุกคนก็หรือว่าแดจังกึมแล้วกัน เรียกว่าอย่างนี้นะ มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะ แบบเป็นสาวเกาหลียุคเก่าอะทุกคน ไปลุยเลยดีกว่า ก็งบ 5,000 เหมือนเดิมนะ ทุกคน กลับมาซ้ำรอบนี้นะ ก็คือน่าจะจัดหนักเลยแหละ เพราะว่ารอบที่แล้วคือมาลองเป็นมันเกมใหม่เฉยๆไง เลยแบบใส่แค่นั้นพอ เอาให้มันรู้ว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆฟีเจอร์ ว่าเกมนี้มีอะไรบ้างแค่นั้นพอ แต่รอบนี้น่าจะใส่หนัก ใส่ได้เท่าไรใส่ให้หมดนะทุกคน กะมาเล่นเต็มที่เลย ฟรีเกมนึกว่าจะมาไวนะทุกคนแบบโมโม่เพลินๆแล้วมันชอบเข้าไงเมื่อกี้ เงียบเฉย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> จะดีแค่ตอนมาลองเล่นไม่ได้นะเพื่อน อันนี้คือตั้งใจมาเล่นจริงๆแล้วนะ ขอแบบเมื่อวาน ได้ไหม เมื่อวานลองเล่นคือฟรีเกมมันดีมากนะทุกคน คือมันจ่ายดีอยู่อะ จ่ายดีมาก ฟรีเกม เพราะว่ามันสัญลักษณ์มันเหมือนกันไงทุกคน แบบว่ามันเรียงลงมาเหมือนกันอะฟีเจอร์ของมันอะไม่รู้เรียกว่าฟีเจอร์ได้หรือเปล่านะทุกคน แต่ว่ามันจะลงมาแบบ2แถวสุ่มนะ ว่าจะลงมาแบบ2แถวเหมือนกันหมดเลย หรือ3แถวเหมือนกันหมดเลยนะ เนี่ย เช่นอย่างเงี้ย เห็นปะแถว2แถว3แถว4อะแม่งลงมาเหมือนกันหมดเลยนะทุกคน คือมันมีเปอร์เซ็นต์ไหลหนักๆได้อยู่อะถ้ามันลงมาถูกตัวนะ ไหลแบบยับๆได้เลย ถ้ารูปแบบเกมมันเป็นแบบนี้นะ วันนี้ก็เลยจะมาพิสูจน์นะทุกคนว่ามันดีจริงหรือเปล่า เฮ้ย เองก็ว่าวเยอะเกิน เฮ้ย เหลือ 1,300 1,700 เอาขึ้นมา 1,700 อุ้ย เข้าฟรีเกมสวย ทันเวลาพอดีนะทุกคน เหลือ 1,700 ซะแล้วเมื่อกี้ มาหน่อย มาหน่อย เก็บคูณก่อนได้ไหม โอ้โห ว้าว โอ้ สวย ไป เก็บคูณไปก่อนเพื่อน ตัวไว้จ่ายต่อไหม โอ้โห ไม่จ่ายแล้วนะทุกคน ก็วันนี้นะทุกคนม้าม่วงเล่นอยู่ที่ megagame 65 นะทุกคนสำหรับใครที่สนใจจะตามม้าม่วงไปเล่นนะ หรือว่าอยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผม เฮ้ย เต็มแผงอะเมื่อกี้ อู้มาดิ นี่ไง คือมันมีโอกาสไหลโหดๆแบบนี้นะทุกคน โคตรจะเฟี้ยวฟรีเกมอะโอ้ยมาได้ไหม ส้มๆอะอะไรไม่รู้ โอ้โห ติดส้มแล้วเพื่อน อุ้ย เอาดิ เอาดิครับ โอ้ยไอ้ส้มไม่มาได้ไงคือแบบรอเต็มแผงเต็มกระดานขนาดนั้น ขึ้นหมื่นนะทุกคน จากเหลือ 1,700 สุดท้ายนะ โอ้โหใจยังดี กลับมาซ้ำก็ต้องโดนม้าม่วงแหละว่า เฮ้ยดีเอาเรื่องเลยนะทุกคนเกมใหม่นะ ใช้ได้ ถ้าเข้าฟรีเกมนะใช้ได้เลย ได้เรื่องได้ราวนะ จังหวะนี้ เพิ่ม bet ดีกว่า นะ ขึ้นหมื่นแล้วก็ต้องเพิ่ม bet อุ้ยตัวแพงนั้นอะเมื่อกี้แพงสุดแล้วนะทุกคนเหมือนเป็นหม้อไฟอะ หม้ออะไรไม่รู้นะต้มยำกุ้งหรือเปล่าเกาหลีเขากินกันหรือเปล่าทุกคน ไม่น่าใช่นะ เพิ่ม bet 200ไป อุ้ย แล้วทำไมตัวไอ้ส้มๆเนี่ยมันเหมือนกันเกินนะทุกคนมันเหมือนสัญลักษณ์เดียวกันเลยนะบางทีมันมองไม่รู้เรื่องนะ คิดว่าเข้าแต่ไม่ใช่นะคนละส้ม เหมือนเป็นเหมือนฮอทดอกอะทุกคน ส้มๆกับอีกอันนึงเป็นอะไรไม่รู้ อู้เอเต็มแผง โอ้โหยังจะมาอีกเหรอเพื่อนเองไปหมดแล้วนะ ไปอีก 2,000 นะ เจ๋วจ่ายดีจังวะ มันช่วงโปรโมชั่นป่ะวะเนี่ย เกมใหม่ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ต้องกลับมาซ้ำรัวๆแล้วนะ โอ้ ยังเดือดนะทุกคน สาวได้ยังกึม เหมือนจริงนะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้โห แตกนอกคือ แทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์แตกนอกเลยมั้งทุกคนมัน ถูกอะไม่มีคูณเลยทุกคน มันต้องเป็นตัวแพงๆแล้วแบบเต็มแผงเต็มกระดานจริงนะถึงจะแตกนอกเกมเนี่ย คือแบบยากเลยที่จะไหลแล้วแตก ต้องมาแบบปุ้งเดียวแล้วก็แบบ นั่นแหละเต็มแผงเต็มกระดาน นั่นนะได้แตกนอกจริง ดูดิขนาดมันไหลไหลมันยังแบบขึ้น500 600นะดูดิเมื่อกี้ เต็มเลยทุกคนเนี่ย800เอง เบ็ด200นะเพื่อน โอ้โหจ่ายถูกเกิน หวังแค่เข้าฟรีเกมแค่นั้นแหละทุกคน จังหวะนี้ ขึ้นมา 15,000 ได้เรื่องได้เรื่อง mini heart นะทุกคน แต่ยังเกินส่ง mini heart ให้ด้วยวะ เหมือนมันจะมีใจให้เรานะ จ่ายดีเหลือเกิน ขอเข้า free game ได้ไหมอะ แต่มันอุ้ย สวย โอ้โห สมพรปาก ขอเข้า free game ก็ได้เข้า อู้ ชอบมากนะทุกคนตอนมันมาแบบ3แถวอะคือมันได้ลุ้นกว่านะ ลุ้นจ่ายหนักมากกว่า เนี่ยมาโอ้2แถวไม่เท่าไหร่ ถ้า2แถวต้องเป็นแถว2กับแถว3เลยทุกคน อุ้ยว้าวยับเลย เดี๋ยวไป200นะ ใจเย็นๆไหลหน่อย คิวช่วงแรก เปลี่ยนเป็นอะไรอะ โอ้โหเปลี่ยนเป็นคิวอีก ก็มันเพิ่งจ่ายไปเปลี่ยนเป็นตัวเดิมทำไมวะเนี่ย โอ้หนึ่งหมุนสุดท้ายนะทุกคน ทรงจะแห้งละ โอ้โห สภาพ เบ็ด200ได้ 2,000 สรุปมันมีใจจริงปะวะ เพิ่มเบ็ดแม่งเลยนะทุกคน เบ็ด500ไปเลย เบ็ด200ไม่เฟี้ยวเลย ไม่ได้เรื่องเลยนะทุกคน โอ้ เฮ้ย เข้า free game ไหม มา โอ้โห เรียบร้อยเฮ้ย ได้ลุ้นต่อนะ มาไหมเพื่อน โอเค รู้เรื่องนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะ หรือว่าเคยเข้ามาดูแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามนะทุกคนก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงแล้วก็ไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆที่อัปเดตทุกวันนะทุกคนก็ฝากกันด้วยนะ ถ้าเบ็ด500เข้า free game มันจะเป็นยังไงวะ เอทั้งสองสวย 8,000 เอเต็มกระดาน เฮ้ยมาว่ะ เกมใหม่นะ เจอเบ็ด500เข้าไป แต่โคตรโหด บอกแล้ววันนี้ใส่สุดนะทุกคน เกมใหม่มันมาดีไงมันน่าลง มันน่าเล่นนะ แล้วช่วงนี้ก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรด้วย ก็เลยเอาซะหน่อย อุ้ย โอ้ย มา ไหลไปเพื่อน 3,600 แล้ว โอ้โห หยุดแล้วเหรอ มาหน่อย มาหน่อย ฟรีโกฟรีเกม เฮ้ย <laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ 36,000 What the fuck เฮ้ย <laughs> โอ้เมื่อกี้มันเต็มแผงเลยเหรอ โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนั้นนะทุกคนก็ปกติมันก็เต็มแผงนะมันก็ไม่ได้เยอะอะ bet 500แตกนอก 36,000 ทุกคน โอ้โห โคตรโหด ได้เลิกครับ จังหวะนี้พอเลยนะทุกคนก็ 5,000 แตก 54,000 นะทุกคน ก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ้าอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมไหนให้ดูงบเท่าไหร่ bet เท่าไหร่นะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ ส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time หรืออยากจะตามม้าม่วงมาที่megagame 65 นะทุกคนก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ม้าม่วงก็พอแค่นี้นะทุกคน เกมใหม่ยังโหดนะ ก็ เจอกันเกมหน้านะทุกคนก็เจอกันครับผม บ๊ายบาย